ค่ะวันนี้ดูพริกกะเหรี่ยงอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะของบริษัทหนึ่ง มันก็จะคล้ายๆกับของเวียงพิงแหละ เพิ่งจะมา อาจจะเป็นเพราะว่าเพาะช้าแล้วก็ปลูกช้าไป มันงอกช้า เพราะว่าเมล็ดพันธุ์จากซองเนี่ยจะงอกช้า เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปีหน้านั่นแหละ ปีหน้าก็จะมี สายพันธุ์เวียงพิงแล้วก็ของ อ่าสอนแดง สอนแดงก็ปลูกได้แค่สามต้นก็เก็บเมล็ดพันธุ์ คราวที่แล้วก็ลงคลิปเพาะไปเนาะ มันไม่ค่อยงอก งอกก็ช้า แล้วก็ปลูกก็ช้า แล้วก็แดงช้าประมาณนี้ พูดถึงความดกเขาก็โอเคนะ มันก็ใกล้เคียงกับของเวียงพิงนะเนี่ย ดูเมล็ดพันธุ์เขาเนี่ย ป้อมๆสั้นๆความเผ็ดเนี่ยเผ็ดจี๊ดเลยแหละ เนี่ย แต่สังเกตแล้วเวลาเขาสีแดงเนาะสีเหลืองแล้วก็สีแดง เขาจะไม่เปื่อยยุ่ย เร็วเหมือนของเวียงพิงเดียว นะ เก็บช้าแต่ไม่เป็นไรของสอนแดงก็เหมือนกัน เนี่ยวันนี้ ความดกเขาก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวปีหน้าลองปลูกอีกทีเนาะ เนี่ย อากาศหนาวก็มาแล้ว ช่วงกลางคืนก็สิบเอ็ดสิบสอง เห็นว่าอาทิตย์หน้าจะสิบสิบองศาได้เนี่ย ถ้าต่ำกว่าสิบนี่ไปเลยนะ ต้นพริกต้นผัก ผักไทย เนี่ยสภาพวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นละ อากาศเนี่ย มืดเร็วตอนนี้ นะ จะค่ำเร็วนิดนึง ค่ะสวัสดีค่ะมาส่องลูกพลับเนาะภาษาญี่ปุ่นเอิ้นคากิ ต้องรีบเก็บนะเพราะว่าตัวอีเห็นมันขึ้นมากินไหมตอนแรกนึกว่าอีกาที่ไหนเลยบ่แม่นตัวอีเห็น นี่ตัดลงเลย เดี๋ยวไล่เก็บข้างหลังไอ้ที่หลัง หวานมันเป็นฟันพันอย่างนะฟูจิโร่บอกหรือยังไงเลย จำบ่ได้ประมาณนี้นะพี่น้อง ดกปีนี้ดก ลูกพลับ บ้านใดก็ดกปีนี้ ที่ปลูก เดี๋ยวตัดลงมาก่อน เดี๋ยวเก็บ ไปด้านโน้น มันจะแตกนิดนึงเพราะว่าเป็นพับแบบปลูกตามธรรมชาติ เดี๋ยวให้เบิงจุดอีเห็นกินฮักกุบิชิง ปีนี้อาละวาดนักตั้งแต่ไอ้ถั่วลิสงนะ ตอนแรกนึกว่าอีกา เบิงห้อยฟันบ่แมนพี่น้อง นะ มันจะกินบ่หมด มันสิปีนกิน โตมันคล้ายๆกับอันแมวพี่น้อง เคยเห็นอยู่แต่ก่อนนะใหญ่กว่าแมวก็มี ด้านนนดกดก ตรงนี้ที่มันต่ำๆเนาะตัดกิ่งออกอะหมูป่ามากินเบิ่งแล้วอะหมูป่านั่นแหละ ทั้งหมูป่าทั้งตัวอีเห็น ปีนี้ดกอยู่ต้นนี้ปลูกตั้งแต่ลูกชายประมาณ ห้าหกขวบ ตอนนี้เขาก็ สิบหกปีแล้ว ประมาณสิบปีใดพี่น้องสิบปีใดนี่ เขาเป็นคนปลูกให้ ขุดหลุมแล้วให้เพิ่นปลูก มันเป็นลูกพลับแบบตามธรรมชาติพี่น้อง หวานหวานไหมมันจะมีแบบ ผิวว่าสวย ถ้าลูกพลับที่เขาปลูกขายเขาก็จะพ่นยา คล้ายๆกับพวกแอปเปิลนั่นแหละ ต้นนี้ก็เป็นต้นเก่าแก่แม่ย่าปลูกไว้ ตอนแรกมันตายแล้วเนี่ยนะ สี่ห้าปีก่อนก็ได้ตัด ตัดออกที่นี่ กิ่งมันปลูกมาใหม่ สภาพ อ๋อหล่นแล้วเอา ลูกนี้สวย ลูกนี้สวย ผิวสวย ค่ะ ให้เบิ่งลูกพลับ ลูกที่สวยๆก็มีนะ อันนี้มีตำหนิ อันนี้ลูกสวย สวย ขัวก็สวย ด้านล่างก็สวย ด้านตูดก็สวย ก็มีแบบ ลูกบ่งามมั่งก็มี ลูกสวยก็มี แล้วแต่เนาะ เพราะว่าปลูกธรรมชาติ ถ้าในร้านค้าที่เป็นฟาร์มปลูกขายนะก็ลูกหนึ่งก็รวมภาษีกับมัน ช็อปที่บ้านเนาะ หนึ่งร้อยแปดเยน แปดเยนประมาณนี้ ถ้าบางคนออกมาขายแบบพวก โอจิจังโอบาจังก็ขายลูกละหกสิบเยน ห้าสิบเยนแล้วแต่บางร้านประมาณนี้ สวย ลูกนี้สวย ลูกนี้ก็สวย งามดีอยู่ ค่ะซองคะน้าพันธุ์ไต้หวัน นี่ สวยคะน้ายอดนั่นแหละคะน้ายอด ถ้าบ้านเฮาเอิ้นคะน้ายอดนี่ สวย สวยเลย เดี๋ยวเดินเบิ่งใส่สุดแปลงนะพี่น้อง อืม สวย สวย ใบ ใบใหญ่ ใบหนา งาม ค่ะด้านนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมเนาะ มักโคนต้นอยู่ โคนต้น นี่โคนต้นงาม แต่ว่าใบนี่บ่ค่อยมัก ถ้าใบนี่เป็นคะน้าฮ่องกงจะจะสวยกว่า ถ้าเทียบกันเนาะ ใบซ้อนใบประมาณนี้ ตรงนี้ต้นเขาจะออกเตี้ยๆนิดนึง แต่ด้านนี้สูงนะ ด้านนี้ดินมันจะดีกว่าด้านโน้น ด้านโน้นเป็นดินทราย ดินทราย เพิ่งจะเริ่มปลูกผัก ตรงนี้ปลูกมาโดนแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ มันก็คงจะแบบมีปุ๋ยไม่เชื่อปุ๋ยเยอะ ถ้าเทียบกันแล้ว โซนนี้จะงามกว่านะโคนต้นเดี๋ยวไปส่องไกลๆด้านนี้ มาโคนต้นงามอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนขนาดงาม จริงๆก็อยากลงสามแปลงอยู่ แต่ว่าต้นกล้าบ่มี อยากปลูกล่องเบิงพี่น้อง สามแปลงนี่คือเป็นขนาดลวดนี่มันจะเป็นจังไดประมาณนี้